นี่เป็นต้นผักกระเดาแบรนด์ดังของอิตาลีเลยนะเนี่ย ฉันอยากจะได้แบบยอดนั้นอะไม่ไม่ง่านั้นง่านั้นต่อยมาเลย ต่อยแรงๆสิคะอ่ะเอาง่านั้นด้วยเอาง่านั้นด้วย เอาปูอลาสก้า2โลนะคะอ้าวใส่ข้องเลยใส่ข้องเลย แล้วก็เอาหอยเชลล์อีก 3 โล เอาตัวนั้นค่ะตัวนั้นอ่ะเรียบร้อยนะคะ เอาใส่ถุงด้วย ฉันหิวแล้วอะวันนี้อันยอนไม่ได้ไปมหาลัยนะคะ ก็เลยมาทานโอมากาเสะของร้านเชฟเอียน ข้าวหน้าไก่งวง อร่อยมากเลยค่ะ
すいません。
โอ๊ย ทำไมนิวยอร์กไม่มีรถผ่านสักคันเลยอะ จะหามามี่ดีกว่า นี่คุณเราจะเปลี่ยนศัตรูพืชให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้ไหมเนี่ย โอ้อันยอนโทรมา ฮัลโหลว่าไงจ้าสาวน้อย กี่โมงแล้วจ้าที่นั่นน่ะ 11 โมงค่ะแม่ ออกมาหาอะไรกินแล้วก็มาช้อปปิ้งนิดหน่อยนะคะ เกือบลืมไปอ่ะอันยอนจะต้องจ่ายค่าเทอมแล้วนะคะช่วยโอนเงินมาที่ United States of America ให้ด้วย โอ้โอนเงินค่าเทอมเหรอ ลูกให้โอนเงินค่าเทอมไปที่อเมริกาให้หน่อย จ้าได้เลยไม่มีปัญหา เราใช้KPLUS ใช่ไหม
ใช่
ตัวตึงด้านการโอนเงินต่างประเทศต้องนี่เลยจ้า K Plus ดีสารพัดโอนเงินต่างประเทศง่ายไวไม่กี่คลิก บริการโอนเงินต่างประเทศได้ถึง 14 สกุลเงินใน 32 ประเทศภูมิภาคทั่วโลก ค่าธรรมเนียมถูกปลายทางได้รับเงินเต็มจำนวนทันทีแบบเรียลไทม์หรือช้าสุดไม่เกิน 3 วันทำการอู้ยเลิศค่ะ ใส่ทะแม่
โอนเสร็จเรียบร้อย รวดเร็วทันใจแค่นี้ลูกสาวของเราก็ได้รับเงินแล้ว เอาดิคุณอย่าชักช้า รีบเอาฟืนไปเข้าตลาดหุ้นเร็ว เนี่ยตัดไว้นานแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นรา อุ้ยคุณพ่อคุณแม่โอนเงินมาไวมากเลยอะ ตอนนี้อันยอนอยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะ มาดูฟาร์มเปปเปอร์มินต์กลิ่น fresh มากเลยอะเอาไว้ทานกับขนมเส้นค่ะ ฮัลโหลค่ะคันแทอ๋อ ตอนนี้ฉันอยู่ที่สเปนค่ะ ใช่ มาดูฟาร์มของซัพพลายเออร์ที่เราจะส่งผักกระจองออกนอกประเทศนะคะอ๋อ ผักกระจองก็โอเค สวยมาก แต่ว่าใบมันเหลืองๆนิดหน่อยน่าจะเป็นเพลี้ย เดี๋ยวไว้ฉันถึงฝรั่งเศสแล้วจะโทรหานะคะ bye ค่ะที่รัก ไม่ว่าอันยอนจะย้ายไปอยู่ประเทศไหน หรือมีบัญชีประเทศอะไร คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะโอนเงินมาให้อันยอนได้อย่างสะดวกสบายด้วย K Plus โอนเงินต่างประเทศ ง่ายสะดวกสบายรวดเร็วและที่สำคัญ ค่าธรรมเนียมถูกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูthesis ของอันยอนค่ะ เอกการจัดการแผงปลาสาขาวิชาเลี้ยงเคยในกระชังค่ะ